สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเปิดพอร์ต Broker Wisdom Financial Service นะครับจะเป็นรูปแบบใหม่นะครับเนื่องจากทาง เว็บโบรกเกอร์นะครับได้มีการอัปเดตนะครับในส่วนของการสมัครแล้วนะครับจะเป็นรูปแบบใหม่นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยให้ทุกคนนะครับมองที่ขวาบนนะครับก็จะมีในส่วนของรูปโลกนะครับอ่าจะเป็นตรงนี้นะครับโดยที่จะมีภาษาให้เลือกนะครับจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษผมแนะนำให้เลือกภาษาไทยนะครับทีนี้เนี่ยพอมาใส่ในส่วนของข้อมูลนะครับตรงชื่อนะครับมันจะสามารถใส่ได้สองแบบนะครับก็คือสามารถใส่รวมกันได้เลยหรือใส่แยกกันนะครับนี่จะมีให้กดอยู่เห็นไหมครับ ผมแนะนำให้ใส่แยกนะครับจะได้ไม่งงนะครับ ผมก็จะใส่เป็นนามสมมุติไปนะครับส่วนของเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรเบอร์โทรศัพท์เนี่ยให้เลือกเป็นบวกหกสิบหกนะครับแล้วก็ ให้เรากรอกอ่าเก้าตัวเลขนะครับไม่ใช่สิบนะครับอ่าเบอร์ของไทยเนี่ยมันจะมีสิบตัวเลขใช่ไหมครับให้ทุกคนตัดศูนย์ออกนะครับแล้วก็ใส่ที่เหลือไปเลยนะครับเบอร์จะต้องเป็นเบอร์จริงนะครับถ้าไม่ใช่เบอร์จริงเนี่ยจะไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ในส่วนของอีเมลเนี่ย ให้เราใส่อีเมลที่เราใช้ไปเลยนะครับ อ่าผมก็จะใช้อีเมลเป็นอีเมลนี้นะครับแล้วก็รหัสผ่านผมแนะนำให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษ นะครับแล้วก็ มีตัวเลขปนกันอาจจะมีในส่วนของพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแล้วก็ตัวอักษรพิเศษนะครับ ยกตัวอย่างผมจะใช้อันนี้นะครับ ปึ๊บ รหัสอ้างอิงตรงนี้ไม่ต้องใส่นะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าเรา ถ้าเราเนี่ยทำการสมัครเข้ามาเนี่ยมันจะมีขึ้นให้ออโต้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับอ่ะพอเรากรอกเสร็จแล้วปุ๊บกดสมัครตอนนี้เลยนะครับทีนี้เนี่ยก็จะเข้าไปในสู่ของการยืนยันที่อยู่อีเมลนะครับผมแนะนำการสมัครเนี่ยใช้ Gmail นะครับจะง่ายสุดนะครับทุกคนอ่ะ พอขึ้นเมนูนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราเนี่ยจะข้ามไปที่ Gmail ไปเช็คกันนะครับว่าอีเมลเข้าหรือเปล่านะครับเพื่อการยืนยัน อ่ะพอเราใช้ Gmail นะครับในการสมัครแล้วใช่ไหมทุกคนให้เราเข้ามาที่แอปคำว่า Gmail นะครับพอกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยให้เรามองหาอีเมลที่เขียนว่า no reply at mail wisdom financial service com ก็คืออันนี้นะครับอ่า พอกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะมีคำว่าการที่ยืนอ่าการยืนยันที่อยู่อีเมลนะครับให้เรากดยืนยันที่อยู่อีเมลทันทีนะครับแล้วก็เลือกเบราว์เซอร์ที่เราจะเปิดได้เลยนะครับอย่างของผมเนี่ยก็จะเป็น ผมใช้ iPhone มันก็จะเป็นเบราว์เซอร์ของอ่า Safari นะครับอ่ะพอเสร็จแล้วปุ๊บทีนี้ให้เรากดคำว่าเข้าสู่ระบบด้วยรหัสผ่านบัญชีนะครับ ก็คือจะกลับมาหน้าแรกนะครับในการที่เราจะทำการล็อกอินนั่นเองทีนี้ผมก็จะทำการล็อกอินนะครับ อ่ะปึ๊บ แล้วก็ใส่ password ที่ผมได้ทำการกรอกไปนะครับ กดเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับอ่าเรียบร้อยครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับการสมัครในส่วนของ Broker Wisdom Financial Service นะครับประมาณนี้